คุณสมบัติของชาวพุทธที่ดี มีเส้นทางที่เราจะต้องเดิน ต้องคบ มีครูบาอาจารย์ที่ดี สอนถูกต้องตามพระไตรปิฎก ฟังที่ท่านสอน พิจารณาใคร่ครวญว่าสิ่งที่สอนนั้น มันเป็นทางเพื่อความบริสุทธิ์ หลุดพ้นจริงหรือเปล่า หรือเป็นทางโง่งมงาย ต้องฟังให้ดี พอรู้วิธีแน่นอนแล้ว ลงมือทำ อ่านพระไตรปิฎก อ่านแล้วอ่านอีก อ่านแล้วก็อ่านอีก พระไตรปิฎกมีหลักปฏิบัติเยอะแยะ ไม่รู้จะปฏิบัติอย่างไร วันหนึ่งได้ไปเจอหลวงปู่ดู ที่เรียกเข้าใกล้บัณฑิตแล้ว ได้เสวนากับบัณฑิตแล้ว ท่านก็สอนบอกให้รู้ทันจิตตนเอง ถ้าได้จิตตัวเอง ก็จะเข้าใจธรรมะทั้งหมด เราจะพิจารณา ก็จริง ถ้าจิตเรานั้นชั่ว เราก็ชั่ว ถ้าจิตเราดี เราก็ดี เพราะฉะนั้น ถ้าจิตเราเดินทางผิด เราก็เดินทางผิด ถ้าจิตเราไปในทางถูก เราก็ไปในทางที่ถูก จิตนี้เป็นใหญ่ เป็นหัวหน้า เป็นประธานในธรรมะทั้งหลายจริงๆ ท่านให้ดูจิต จับหลักถูกแล้ว จับหัวหน้า ก็หัวหน้าโจร จับตัวนี้ เห็นไหม พอเข้าไปหาบัณฑิต คือเข้าไปหาหลวงปู่ดู ท่านสอน สอนแล้วเราก็มาพิจารณาใคร่ครวญ แล้วลงมือทำ ปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ก็คือทำมันตลอดเวลาที่มีเวลาที่จะทำได้ ดูจิตมันทำงานตลอด มันก็เข้าใจตามที่ท่านบอกได้ โลกนี้ไม่มีอะไร โลกนี้ว่างๆ ไม่น่ายึดถือ โลกนี้ไม่มีอะไร โลกนี้มีแต่ทุกข์ แล้วเราก็จะเป็นชาวพุทธที่ดี เราภาวนามาอย่างนี้ แล้วเราจะกลายเป็นชาวพุทธที่ดี คุณสมบัติของชาวพุทธที่ดี มีศรัทธาแน่นแฟ้นในพระรัตนตรัย มีศีล ไม่กล้าทำผิดศีล ละอายใจตัวเอง รู้จักแยกแยะว่าอันไหนสอดคล้องกฎแห่งกรรม อันไหนเป็นมงคลตื่นข่าว ถ้าเป็นมงคลตื่นข่าว ก็ไอ้โน่นดีได้ นี้ดี ก็เชื่อตามเขาไป ทำอย่างนี้แล้วดีก็เชื่อเขาไป หรือไปไหว้เทวดา ไหว้รูปปั้นแล้วดี ไหว้เรือนางตะเคียนแล้วดี เชื่อตามกันไปเรื่อยๆ เมื่อก่อนนี้ก็แห่กันไปอินเดีย แห่ไปหาชื่ออะไรจำไม่ได้ ตัวอ้วนๆ แสดงปาฏิหาริย์ หยิบโรเล็กซ์มาจากอากาศ ผลิตสินค้าปลอม หยิบมาจากอากาศ แห่กันเข้าไป นับถือ เอาเงินไปให้กัน หรือตอนหลังที่เนปาลก็มี พระพุทธเจ้ามาเกิด พระพุทธเจ้าน้อย คนซึ่งมันไม่เป็นชาวพุทธที่แท้จริง มันเชื่อมงคลตื่นข่าว มันละเลยเรื่องกฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรม ใครทำใครได้ ไม่ใช่ใครมาช่วยใครได้ พอเราแยกแยะออกมา อะไร อันไหนถูก อันไหนผิด แยกแยะได้ เราก็จะสนับสนุนสิ่งที่ถูก เราไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิด ภาษาพระบอกว่า เราไม่ทำบุญเขต ไม่ทำบุญนอกขอบเขตพระพุทธศาสนา บุญนอกขอบเขตพระพุทธศาสนา ก็คือ เอาเงินไปให้พวกพ่อมดหมอผี ซึ่งมันหลอกลวง หลอกลวงโลกอะไรพวกนี้ แล้วบอกได้บุญ ชาวพุทธไม่ทำ การทำบุญนอกพระพุทธศาสนา ไม่ใช่ว่าห้ามทำบุญกับคนศาสนาอื่น อย่างสมมติว่า มีมุสลิมบ้านน้ำท่วม บ้านไฟไหม้ ชาวพุทธไปช่วย อันนั้นคือการทำบุญในศาสนาพุทธ แยกให้ออก ไม่ใช่ว่าห้ามทำบุญกับคนนอกศาสนาพุทธ แต่ว่าอันไหนเป็นบุญซึ่งอยู่ในขอบเขตของชาวพุทธเรา ให้ชีวิตสัตว์ ปล่อยสัตว์ ปล่อยปลา ปล่อยนก ก็อยู่ในขอบเขตพระพุทธศาสนา ช่วยซ่อมวัด ซ่อมพระพุทธรูป ก็ยังดี แต่หลังๆทำอยู่อย่างเดียว หลังๆนี้ บุญอันอื่น คนอื่นเขาทำเยอะแล้ว ส่วนมากจะไปทำบุญโรงพยาบาล ทำบุญให้โรงพยาบาล ของวัดก็ไม่ค่อยได้ทำแล้ว หลังๆทำไปเยอะแล้ว เบื่อแล้ว พอทำอันนี้ โปรเจกต์ใหม่มาอีกแล้ว ทำอันนี้อีกแล้ว ทำกันทั้งชีวิต ไม่เลิก สร้างอะไรกันใหญ่โต ทางวัดมีพระอยู่นิดเดียว สร้างใหญ่ๆ ดูแลก็ไม่ไหว มันเป็นภาระ หรือทำวัดสร้างไปเรื่อยๆ กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันซีนอะไรกันไปหมด ไม่ได้ภาวนาแล้ว อันนั้นก็เลยหลังๆไม่ค่อยได้ทำให้กับตามวัด ทำโรงพยาบาล มันเห็นชัดๆว่าคนได้ประโยชน์จริง อันนี้เป็นบุญ บุญในพระพุทธศาสนา แล้วอีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องทำ ชาวพุทธเราก็คือศึกษาพระธรรมวินัยให้ดี แล้วพัฒนาตัวเองขึ้นไป กุศลอะไรยังไม่ทำก็ทำเสีย อกุศลอะไรยังไม่ละก็ละเสีย ค่อยๆพัฒนาไป ฉะนั้นหน้าที่ของพวกเราชาวพุทธก็คือสิ่งที่เล่าให้ฟังนี่แหละ แล้วเราจะได้ก้าวหน้า เราต้องมีศรัทธาในพระรัตนตรัย ไม่ใช่ศรัทธาในพระสงฆ์องค์นั้นองค์นี้ ศรัทธาต่อพระรัตนตรัย เราต้องมีศีล เราต้องไม่เป็นพวกมงคลตื่นข่าว ไม่โง่งมงาย เราเชื่อแต่เรื่องกรรม เรื่องผลของกรรม เราสนับสนุนกลุ่มที่ทำคุณงามความดีจริงๆ ไม่ได้ไปหนุนพวกต้มตุ๋นหลอกลวง เอาธรรมะไปขาย นี่ต้มตุ๋นหลอกลวง ธรรมะของพระพุทธเจ้า เอาไปค้าขายไม่ได้ เป็นของศักดิ์สิทธิ์ ท่านให้มาด้วยความบริสุทธิ์ใจของท่าน เราเอาไปขายไม่ได้ แล้วค่อยๆพัฒนา สุดท้ายก็คือสะสม เรียนรู้ธรรมะให้ดีขึ้น ดีขึ้น คือศีลของเราต้องบริสุทธิ์มากขึ้น ถ้าเป็นพระก็ต้องเรียนธรรมวินัย ทั้งภาคปริยัติ ทั้งภาคปฏิบัติ ถึงจะสมกับความเป็นชาวพุทธที่แท้จริง ไปทำเอา ไปสังเกตด้วยตัวเองเอา แล้วผลที่จะได้รับ ก็จะได้รับกับตัวเราเอง